การที่คุณจะครอบครอง Rx-8 เนี่ยคุณต้องเตรียมรายจ่ายไว้เท่าไหร่ ข้อเสียของมันมีอะไร ซึ่งถ้าคุณรู้แล้วคุณรับได้คุณหวดเลยครับ ผมบอกเลย ก็มาถึงเวลาที่เราจะต้องพูดถึงข้อเสียนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายของการดูแลบำรุงรักษาเจ้ารถ Rx-8 นะครับ ข้อเสียข้อแรกเลย ภายนอกรูปลักษณ์เนี่ย ถ้าไม่มีการแต่งหรือก็ขับมาเผินๆ โดยที่คุณไม่รู้เรื่องรถเลยเนี่ย คุณจะเหมือนมาด้า3ทันทีเลย อันนี้เป็นชีวิตจริงของผมเลย เพราะว่าตอนผมเรียนมหาลัยผมใช้ Rx-8 อยู่ อาจารย์บอกผมว่ามึงขับมาด้า3ทำไมประตูเปิดแบบนี้วะ ก็เปิดแบบนี้เลยครับ นี่ก็เปิดแบบประตูตู้กับข้าวนะครับ หลายคนก็เหมือนกับรถกระบะ สมัยก่อนนะจะเป็น Vigo BT 50 นะครับ ก็ใช้การเปิดประตูแบบนี้เหมือนกัน สิ่งสำคัญนะครับ เราเริ่มอย่างแรกก่อนเลยดีกว่า การที่คุณได้รถมือ 2 มา 1 คันเนี่ย ด้วยอายุปีประมาณ 02 03 04 ซึ่งรุ่นแรกนะครับ ตัวนี้ที่เอามารีวิวให้ดูเนี่ยมันเป็นตัว 5 speed นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ ปัญหาหลักๆที่ได้มาเลย ก็ในส่วนของ Airbag ที่มันแตกร้าวเนี่ยเป็นแทบทุกคันนะครับ เพราะว่าเป็นรถเมืองหนาวมาอยู่เมืองไทยเนี่ยแสงแดดที่ส่องลงมาเนี่ยมันช่างร้อนเหลือเกินนะครับ เข้ามาเนี่ยปุ๊บมันก็จะกัดให้ตรงเนี้ยแผง Airbag ด้านหน้าแตกนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถซื้อเปลี่ยนเชียงกงได้ประมาณสักหลักพันประมาณไม่เกิน 5,000 บาท ถ้าจะส่งไปซ่อมร้านที่ทำภายในบิวภายในนะครับ ก็อยู่ประมาณหลักพันเหมือนกันนะครับ ก็ได้แบบเหมือนใหม่เลย สิ่งที่ 2 ก็เป็นพวกกันชน กันชนหน้ากันชนหลังเนี่ยจุดยึดต่างๆเนี่ยเริ่มล้าเริ่มแตกเนี่ยเราก็สามารถซื้อเชียงกงได้ก็ประมาณหลักพันเหมือนกัน อย่างที่ 3 ที่เราจะเจอไฟหน้าเหลืองก็สามารถขัดได้ก็หลักพัน เปลี่ยนก็ประมาณคู่ละหมื่นบวกลบมือ2นะครับเป็นงานของเชียงกงนะครับตัวนี้ก็อยู่หลักพันตัวคิ้วไฟเลี้ยวนะครับส่วนใหญ่ก็จะแตกพร้อมขานะครับก็ประมาณหลักพันเหมือนกัน ก็โดยรวมประมาณนี้